ใบตองกล้วยครับใบตองกล้วยแห้งเฮานี่แหละครับ
นานครับ
บาดเฮาก็มาแช่น้ำนี่แหละพี่น้อง
<laughs> นี่ครับ
แช่น้ำมันซุ่มๆแล้วเฮาก็มาสีกออกเป็นเส้นน้อยๆจังซี่แหละครับแล้วก็มัดไว้
ครับนะครับ
พอเวลามันแห้งแล้วมันก็หรือเวลาเครือมันใหญ่มันก็สิเบ่งขาดออกไปเองแล้วครับ
ครับ
โดยที่เฮาบ่ต้องไปลงทุนซื้อ อ่า
สวัสดีครับกับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับมื้อนี้พาเบิ่งสวนแตงครับเนาะ อ่าแตงพันธุ์นี้เป็นแตงสายพันธุ์หอมครับเนาะ หอมหวานกรอบอ่าที่มีสีเขียวสีขาวนะครับเนาะ นี่ครับกำลังเป็นหน่วยเลยครับเนาะ อ่าใบเป็นด่างๆยิกๆนี่ก็ ร่มนะครับเนาะ ร่มฟาดครับอ่า ช่วงเมื่อกี้นะครับร่มไม้แห้งครับเพิ่นนี่ดึงเครือขึ้นมานะครับเนาะ ก็สิมีซ้ำแน่นะครับเนาะของเครือแตงครับ นี่ครับ อ่าเพราะว่าลมมันไม้แห้งครับเนาะ ลมแห้งลมพัดครับตกข้างนะครับเนาะขาดหนวดอ่าของแตงครับหลุดขาดลงครับเนาะ เพิ่นได้จับขึ้นใหม่นะครับนี่ นี่ครับแตงหวานหอมกรอบนะครับเนาะ ครับการให้น้ำเพิ่นก็ใส่สายยางครับบ่บ่ได้ใส่น้ำพุงหรือน้ำหยดเนาะครับเนาะ มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะในการปลูก อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นล็อกเนาะครับเนาะล็อกไผล็อกมันครับนี่สังเกตได้ครับ ครับล็อกกันไว้นะครับเนาะ ให้ปุ๋ยให้ฝุ่นก็อยู่ในล็อกในเบ้าเลยนะครับเนาะ ส่วนหญ้าเพิ่นก็คงอ่า ใส่เสียมนะครับเนาะเสียมหรือจอบนิดหน่อยครับดาออกเสียออกนะครับเนาะถอนออกนะครับเนาะนี่ครับ ก็จัดการง่ายนะครับเนาะ เอ่อนี่ครับใส่แขวคาดครับขวดขวดนะครับหญ้าอ่อนๆก็ตายนะครับเนาะ นี่ครับผู้ที่เคยเฮ็ดถนัดแบบใดก็แล้วแล้วแต่ผู้ถนัดนะครับเนาะ บางคนก็ถนัดเฮ็ดเป็นแปลงร่องยาวผ่าคุ้มนะครับเนาะ นี่ครับส่วนทางอ่าวเพิ่นนี่เพิ่นปลูกนะครับเนาะ เพิ่นปลูกเอ่อ แบบลงดินนะครับเนาะเฮ็ดเป็นแปลงนี่ครับ ยกร่องนะครับยกร่องยกร่องขึ้นครับ นี่ครับ หญ้าน้อยๆนะครับเพิ่นก็ใส่อ่าคาดนะครับเนาะคาดหรืออ่าจอบน้อยๆครับพรวนดินครับมันก็ตายครับ ง่ายครับบ่ต้องใส่สารเคมีนะครับเนาะ นี่ครับ การมัดข้างก็ บ่ต้องใส่อุปกรณ์เหนียวอิหยังมากมายนะครับเนาะอ่าเป็น อ่าเป็นใบตองเป็นเครือไม้นะครับเนาะสามารถมัดได้เบิดครับ ที่อ่อนๆนะครับเนาะ เวลามันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ดันขาดออกเองนะครับเนาะบ่ต้องมาแก้ครับ มันลมมันหนาวนะครับเนาะอ่าแต่มันเย็นเกินไปมันก็อยู่กับการเจริญเติบโตนะครับเนาะใหญ่ซ่าก็เป็นไปได้นะครับเนาะ หนาวเกินไปก็ใหญ่ซ่าร้อนเกินไปก็ใหญ่ซ่าครับอยู่กับการดูแลการรักษาอากาศคือกันครับ นี่ครับ เอาเพิ่นกำลังจัดการครับนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> เป็นจัง เป็นจังไดครับปีนี้เป็นจังได
โอ้ยลมแห้งครับ ปีนี้ลมแห้ง
อ่านี่
ผลผลิตบ่บ่ดีเท่าที่ควรปานใดนี่ก็เพิ่งยอดใหม่ครับ
นะครับนี่นี่สวนของอ่าวเพิ่นครับเนาะเพิ่นเฮ็ดสวนเป็นเป็นเป็นตัวหลักเลยนะครับเนาะนี่คือเฮ็ดตลอดเลยครับนี่
ครับ ครับ อันนี้ก็ต้องปลูกซอยครับ เพราะว่า อ่า ลมมันแห้งครับ
นี่ครับ
อ่า ก็ปลูกซอย เพื่อว่าให้มันได้ มันได้ อ่า พันขึ้นไปข้างบนนะครับ
อันนี้ได้ประมาณจักมื้อแล้วครับนี่การปลูกครับ
อันนี้ได้ประมาณจัก อ่า น่าจะประมาณจัก เอ่อ ยี่สิบห้า ประมาณยี่สิบห้ามื้อครับ
ยี่สิบห้ามื้อครับ
ครับ ประมาณยี่สิบห้ามื้อ
ก็สังเกตได้นะครับเนาะอาจจะบางเครือบางต้นก็จะมีหน่วยแล้วนะครับเนาะ
ครับ มีหน่วยแล้วครับ มีหน่วยเริ่มมีหน่วยแล้วครับ มันเจอปัญหาคือลมครับต้องหันพี่น้อง
นี่ครับ
ลมแห้งครับ เฮ็ดให้ยอดมันหัก ยอดมันกูด แล้วก็ยอดบ่เดินครับผม บักแตงหอม บักแตงหวานโบราณพี่น้อง
นี่ครับหน่วยครับ ก็สิมีหยิกๆงอๆแน่นะครับเนาะเพราะว่าดูแลบ่ทั่วถึงคือกัน
ครับ
เพิ่นก็ใส่น้ำหมักแน่ใส่เคมีแน่นะครับเนาะ
ครับ
ในการดูแลรักษา
ส่วนมาก ครับ ส่วนมากสิเป็นสารชีวพันธุ์ครับ พวกส่วนนี้
ชีวภาพมันบ่ครับ
สารแมนครับ ก็ใส่ไอ้พวกยางขาหนอนขายางผมก็ใส่บิวเรีย
ครับ
พวกเมท่าพวกนี้นะครับ แล้วก็ยางกันล่าก็ใส่ เอ่อ ไตโคโดมาครับผม
อืมครับรักษาตามอาการครับถ้าบ่เป็นก็บ่ฉีดครับ
รักษา แมนครับ เพราะเขาฉีดไปกับเปลืองประโยชน์ไปซื่อๆ
นี่ครับด้านหลังเป็นถั่วนะครับเนาะอ่าตะกี้นี่มองนี่เพิ่นจะลงเป็นอ่ามะเขือนะครับเนาะ เป็นมะเขือเป็นพริก
ครับ
นู่นครับส่วนนู่นครับอ่าจะเป็นอ่าข้างบวบเก่านะครับเนาะ นี่ครับ
ตอนนี้ก็ปลูกไม้ซ้ำลงไปครับ บวบกระไดพ่วงเป็นหน่วยพี่น้อง
อ่าครับ ปลูกเสริมปลูกแจมครับ บ่ต้องถ่าเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันปลูกซับกันได้นะครับเนาะ ส่วนเครือก็ตัดแห้งแล้วก็ปลูกไม้เพิ่มเลยครับ อ่าอย่างเช่นนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็จะเอาบักเขือนะครับเนาะหรือบักพริกครับมาปลูกไว้แถวนี้เลยครับ
ครับ บักเขือบักพริกแล้วครับแซมไป
จะปลูกแซมเลยนะครับเนาะพอดีถ้าแตงเก็บเบิดแล้วครับ
เพราะว่าบักแตงมันเป็นอายุสั้นครับพี่น้อง
นั่นครับ
บาดนี้พอดีบักแตงมันเบิดจังสี่เฮาก็บักเขือหรือบักพริกของเฮาก็สิงามพอดี
ครับ
ก็สิมี ผลผลิตต่อเนื่องล่ะพี่น้อง
นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ
<laughs>
บ่ต้องปล่อยให้ที่ว่างนะครับเนาะนี่ครับเพราะว่าหดน้ำอยู่แล้วอ่ากล้วยแตงแต่เบิดนี่ก็ มะเขือพริกเฮาที่ปลูกลงนี่นะครับเนาะก็ใหญ่แล้วครับ
ครับครับครับมันก็สิปลูกลงน้ำข้างๆครับ มันก็สิได้น้ำไปน้ำกัน
นี่ครับไอเดียไอเดียแบบดีเลยครับเนาะ
สวัสดีครับ
ผู้ที่อยากเฮ็ด ก็เอาไปเฮ็ดตามได้นะครับเนาะ
ครับผม
อย่าที่ปลูกแต่อย่างเดียวครับนี่ครับอุปกรณ์ที่ปลูกคือหยังครับนี่
ใบอันใบตองกล้วยครับใบตองกล้วยแห้งเฮานี่แหละครับ
นั่นครับ
บาดเฮาก็มาแช่น้ำนี่แหละพี่น้อง
<laughs> นี่ครับ
แช่น้ำมันซุ่มๆแล้วเฮาก็มาสีกออกเป็นเส้นน้อยๆจังซี่แหละครับแล้วก็มัดไว้
ครับนะครับ
พอเวลามันแห้งแล้วมันก็หรือเวลาเครือมันใหญ่มันก็สิเบ่งขาดออกไปเองแล้วครับ
ครับ
โดยที่เฮาบ่ต้องไปลงทุนซื้อ อ่าใส่ของที่เฮามีพี่น้อง
ครับนี่ครับคือเกษตรพอเพียงครับเนาะใส่จากอุปวัสดุจากสวนนี่เลยครับนี่ อ่าแนวมัดก็เป็นใบตองกล้วยนะครับเนาะใบตองกล้วยมันแห้งครับเอามาแช่น้ำมันก็นิ่มนะครับเนาะ
ครับ
มามัดแทนเป็นเชือกนี่ครับจะประมาณนี้ครับ
แม่นครับแม่นครับ อ่ายอดใดที่มันตกลงเฮาก็พยายามมัดแล้วให้ยอดมันเชิดขึ้น
ครับ
อ่ามันก็สิยอดมันก็สิพุ่งขึ้นบนล่ะพี่น้อง
ส่วนอ่ามองเพิ่นสิปลูกนับซี่เพิ่นบางนะครับสิปลูกประมาณไหนครับ
อ่าอันหมายถึง
บักเขือครับบักเขือครับบักเขือพริก
โอ้หมายถึงมะเขือก็ที่นี่แหละครับปลูกประมาณนี้
ครับนี่ครับ
แล้วก็ระยะห่างก็ประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตรยี่สิบไปจั่งซั้นล่ะครับเพราะว่ามะเขือมันจะพุ่มใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ เพิ่นก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับน้ำ
ก็สิปลูกไปเรื่อยๆตลอดแถวครับผม
ครับตลอดแถวน้ำอันนี้เลยครับนี่น้ำของแถวบักอ่าแตงครับเนาะ
ครับ ครับแถวเตี้ย
นี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะเนาะ
ก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เศรษฐกิจเฮาซุมื้อนี้คันเฮาซื้อหลายก็บ่ไหวครับผม
<laughs>
อ่ามีแต่ซื้อกับซื้อกันมีที่น้อยก็เบิ่งในคลิปของเพิ่นนะครับ โปแลนด์พาเลาะบ่เพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ด
ครับโปแลนด์พาหลอครับ
อ่าเพิ่นก็เฮ็ดใส่เข่งใส่หยังให้พี่น้องเบิ่งก็เบิ่งนำเพิ่นเฮ็ดที่เพิ่นเฮ็ดได้แล้วประสบความสำเร็จแล้วครับเพิ่นก็ อ่าเอามา อ่าเผยแพร่ให้พี่น้องเบิ่งมาบอกพี่น้องเนาะครับก็เฮ็ดตามได้ เฮาบ่ต้องไปซื้อกิน
ครับสุดท้ายนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่นะครับเด้ออันนี้เป็นการปลูกแตงนะครับเนาะแบบผสมผสาน อ่าแต่ส่วนบักพริกบักเขือนี่เพิ่นบ่ทันลงนะครับเนาะอ่า
ก็มีหรอก
เบี้ยเตรียมแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับ ใส่วัสดุอ่า อุปกรณ์ครับเนาะจากธรรมชาติครับ ง่ายๆครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับขอบคุณครับ